สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมอ่ะจะพามาดูนะครับ ซึ่งรถอีซูซุที่ราคาแพงที่สุดในรถกระบะในรถสี่ล้อเลยนะครับ ก็คือมันจะเป็นราคาที่แพงที่สุดในรุ่นที่ผมขายมาเลยนะครับ นั่นก็คือมันจะเป็นรุ่นส่วนของเจ้า Mu-X เครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งมันจะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ ราคานี้ผมว่าแบบ จัดกระบะ หล่อๆได้สองคันเลยแหละนะครับ <laughs> สี่ประตูเนี่ยนะครับ แต่ก็เป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะครับ ที่ว่าขายดีในรุ่นของเจ็ดที่นั่งเลยแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันจะมีความสวยงามแล้วก็ความพิเศษ ตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มาอยู่นะครับ หน้ารถ ตัวนี้นะครับ ซึ่งราคานี้แบบ โอ้โห น่าคิดเลยนะครับ ราคาถือว่าสูงโอเคเลยแหละ แล้วก็สวยตามใจนะครับ ก็คือตรงเนี้ยราคาประมาณนี้ก็คุ้มกับนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการขับเคลื่อนสี่ล้อ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท็อปสุดของรุ่นเลยแหละนะครับ แล้วก็จะเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ อ่า นะครับ ราคาตรงนี้ครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันดีกว่านะครับ วันนี้ว่า รถคันนี้นะครับ มันมีอะไรที่พิเศษกับคันอื่นไหมทำไมราคาถึงแพงขนาดนี้ หรือว่าราคาถึงสูงขนาดนี้ ถามว่ามันจะคุ้มค่าไหมกับการที่จ่ายเงินไปนะครับ ว่ามันจะได้อะไรมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเริ่มแรกผมให้ดูตั้งแต่อ่ากุญแจนะครับ กุญแจนะครับจะมีอยู่สองลูกนะครับสองดอกแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะให้ไปทั้งหมดเลยสำหรับลูกค้าที่มาซื้อรถและรับรถไปนะครับ เราจะให้ไปทั้งหมดเลยนะครับนะอ่าตรงนี้ก็จะมีส่วนของ อ่ากุญแจนะครับรีโมทเนี่ยก็จะมีระบบเซ็นทรัลล็อกอะไรปกตินะครับ นะครับ ก็ปุ่มด้านในมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับด้านล่างเนี่ยครับล่างสุดเลยเป็นรูปสัญลักษณ์รถแล้วก็เปิดแต่ตัวนี้เราสามารถกดเปิด อ่าส่วนของ ประตูด้านหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นการปลดล็อกรถเห็นไหมครับ ก็คือเป็นรูปกุญแจที่ปลดล็อกนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นส่วนของการล็อกรถนะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์นี้นะครับ แล้วอีกสุดท้ายด้านบนสุดจะเป็นการสตาร์ทเครื่องนอกรถนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้มาคุ้มมากครับกับราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ ราคานี้ก็ได้ของแต่งชุดแต่งเต็มนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบเรดาร์เรดาร์สองตัวนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ แปด จุดนะครับ ด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันดีกว่าครับ ว่ามันมีอะไรที่มันพิเศษมากนะครับ แล้วน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เริ่มจากตาไฟนะครับ เป็นระบบอ่า Bi แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างแล้วก็จะมีส่วนของ Daylight ตัดที่นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะรุ่นนี้จะไม่โตเท่ากับ อ่าส่วนของพวกโคมไฟของรุ่น สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้จะเรียวยาวนะครับ สายตาจะแหลมแบบหรูหราขึ้นมานะครับ ก็จะมีสองข้างนะครับเห็นไหมครับสองข้างเลยนะครับ แล้วกระจังหน้านะครับก็จะเป็นชุบอ่าโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ เป็นอีซูซุชุบโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ หน้าจะประมาณนี้เลยนะครับหล่อๆที่เขาตามหากันว่ารถปิกอัพอยากใส่หน้ามิวนะครับ ถ้าแปลงก็โอ้หลายบาทนะ ไว้ไว้ออกมามี เจ็ดหมื่น up นะครับผมในราคานี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ่าส่วนของไฟตัดหมอกเนี่ยครับเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เห็นไหมครับสวยงามอยู่เล็กๆด้านล่างนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกของไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้างกับของไฟหน้าเห็นไหมครับนี่ครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้เล็กๆ แต่สว่างมากเลยผมบอกเลยนะครับผมแล้วด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับเดี๋ยวผมพาดูว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ด้านข้างหน้าตรงนี้หนึ่ง สองนะครับ สาม แล้วก็สี่นะครับอ่ะระบบเซ็นเซอร์ สี่ จุดนี้ช่วยอะไรนะครับหนึ่งก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อก่อนที่จะชนนะครับ หรือการแจ้งเตือนว่ามีอุปสรรคอยู่ทางหน้า หรือว่ามีรถตัดหน้าต่างๆนะครับอันนี้มีประโยชน์มากนะครับสำหรับชีวิตประจำวันนี้นะครับ เพราะว่าการขับขี่มันก็ต้อง ควบคุมโดยการ การขับขี่ปลอดภัยนะครับ เพื่อให้เราสะดวกนะเดี๋ยวผมพาไปดูต่อไปก็จะเป็น ดูเกี่ยวกับตัวด้านข้างของล้อนะครับล้อตัวนี้นะครับก็ จะเป็นท็อปสุดจะเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางก็เป็น Bridgestone นะครับ สวยๆนะครับเนี่ยครับขับยางเงาเงาเลยนะครับ น็อตก็จะเป็นหกรูเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหกรูนะครับ ลายล้อแม็กก็จะเป็นคล้ายๆกับใบพัดนะครับ เป็นสองสี two-tone นะครับ ก็จะเป็นการคีบใบพัดแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น Ultimate ขอบ ยี่สิบ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ สวยครับผมแล้วก็ ขนาดยางก็เป็น สองหกห้า ห้าสิบ นะครับ ขอบ ยี่สิบ ก็คือ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็คือ เข้ากับตัวรถเลยนะครับ เพราะว่าตัวรถจะใหญ่นะครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นขอบ ยี่สิบ ก็สวยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับ อ่า มาดูส่วนของเกี่ยวกับอ่า ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้สามารถปัดอัตโนมัติได้นะครับ ในรุ่นนี้แล้วก็ถามว่า เวลาที่ยกก้านปัดน้ำฝนเราจะไม่สามารถยกขึ้นได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะติดนะครับ มันจะมีวิธีการยกอยู่เดี๋ยวผมไปสอนอีกทีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ฉีด น้ำฝนนะครับ ก็จะอยู่ที่ก้านตรงนี้แล้วนะครับอ่าโอเคสวยๆนะครับ แล้วด้านหน้าตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ ก็จะมีเรดาร์สองตัวหรือเซ็นเซอร์ที่ใช้นะครับจับ นะครับ ประโยชน์ตรงนี้ มีเยอะแยะมากหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจับล็อกความเร็วของรถคันข้างหน้านะครับสองหรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนมีสิ่งของตัดหน้าต่างๆนะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์ระบบอ่า แจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆนะครับ ใช้ตัวนี้หมดเลยในการเรดาร์ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูต่อไปนะครับ แล้วส่วนของกระจกนะครับ กระจกกระจกมองข้างในรุ่นของ Mu-X นะครับ สีท่อนบนตรงกระจกตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เหมือนกับรุ่นพวกอ่า เกรด อ่าตัวยกสูงทั่วไปนะครับ แล้วไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้เหมือนพวกสี่ประตูนะครับ ด้านล่างจะเป็นท่อนล่างจะเป็นสีดำ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ติดคิ้วกันสาดเรียบร้อย ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับผมอ่าแต่ด้านแก้มตรงนี้จะไม่มีติดเขียนว่าอะไรนะครับสำหรับรุ่น Mu-X นะครับผมไม่มีติดอะไรเลย ถ้าเป็นกระบะจะมีนะครับผมแล้วก็มาดูส่วนของ ราวบันไดนะครับ ก็คือจะ บันไดที่เหยียบขึ้นก็จะเป็นสีบอลๆนะครับ ก็ ทำนองเดียวกับตัวของสี่ประตูนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างเยอะนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของแผงประตูนะครับ แผงประตูนะครับ มือเปิดตรงนี้นะครับ จะสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ ล็อก อ่า ได้ยินเสียงไหมครับ ปลดล็อกได้นะครับ เมื่อเราถือกุญแจ หรือว่าใส่กุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับ ทั้งขอบประตูก็จะเป็นอ่าตัวคีบตัวนี้จะชุบโครเมียมนะครับ ในรุ่นอัลติเมทเห็นไหมครับ จะชุบตรงนี้เลยสวยๆยาวไปเลยนะครับ จนถึงท้าย เห็นไหมครับ สวยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีส่วนของอ่า roll bar เพิ่มเข้ามาสองสองด้านเลยนะครับอ่าแล้วผมลองเปิดประตูด้านซ้ายให้ดูนะครับ ว่ามันมีความสวยงามยังไง นี่นะครับ แผงประตูด้านซ้ายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คืออ่า มันจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับดำซึ่งจะเป็น two-tone ตรงนี้จะเป็นสีทองนะครับทองไหมน้ำตาลเลยแหละนะครับ อันนี้จะชุบโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ พวกรถกระบะธรรมดาจะเป็นสีบรอนซ์เนาะนะครับ ตรงนี้จะตัดเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ภายในก็สวยมากผมบอกเลยสวยมากเห็นไหมครับ ตัด ที่คนนั่งตรงนี้ก็จะตัดเป็นสีทองนะครับ เห็นไหมครับ สวยเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเป็นเบาะคูแม็ก เบาะคูแม็กเลยนะครับ สวย อ่ารูปทรงแบบเหมือนรถทำเหมือนอยู่ในรถยุโรปเลยนะครับ เหมือนแบบนั่งแลมโบอะไรประมาณเนี้ยภายในครับ อ่าเห็นไหมครับ สีน้ำตาลเบาะสีน้ำตาลภายในตัดดำ อ่าพื้นผนังสีอ่าบอลอย่างเงี้ยครับเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมพาดู อ่าด้านหลังนะครับ แถวที่สอง เนี่ยครับ อันนี้ก็ จะมีเหมือนกันนะครับแผงประตูนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับในประตูสี่บานเลยนะครับ ถ้ากลางคืนนะครับ จะมีไฟติดเองอัตโนมัติ แล้วก็ติดด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงกล้องนะครับ ก็คือมันจะมีไฟเรียงตรงนี้เลย สวยงามมากนะครับ อยากเปิดให้ดูแต่ตรงนี้ผมถ่ายกลางวันนะครับ เนี่ยครับเบาะด้านหลังก็จะมีที่ยึด สัมภาระนะครับ ยึดถึงแกงเนี่ยครับ ด้านหลังสวยๆหล่อๆนะครับ แถวสอง สามารถพับได้นะครับ สามารถพับได้นะครับ ก็คือ พับยกขึ้นเพื่อที่จะไปนั่งแถวสามนะ แถวสามนี่แบบปรับเอียงนอนได้เลย สวยงามนะครับ อันนี้ก็ อ่าที่เปิด นะครับกดเข้าไปเมื่อเราปลดล็อกแล้วนะครับ เมื่อเราปลดล็อกเราถึงจะกดเข้าไปเปิดได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ปลดล็อกรถ เรากดยังไงมันก็ไม่เปิดนะ อ่าโอเค นะครับ แล้วมาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยสวยมากเลยผมบอกเลยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบครอบสีแบบใสๆแต่ไอการครอบเนี่ยมันจะมีกลึ่งรมดำนะครับ ให้สวยงามมากเลยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้ว สีท้ายเนี่ยแจ่มมากนะครับ เป็นสีแดงนะครับ ตัดกับไฟเลี้ยวไฟถอยแบบสว่างสวยงามนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้วยเห็นไหมครับ ที่ปัดน้ำฝนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบไล่ฝ้าให้ในกระจกด้านหลังนะครับ ตาอีซูซุชุดโครเมียมแบบสวยงาม เงากริบนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ อีซูซุ แล้วก็ ด้านนู้นนะครับ สัญลักษณ์ของ อีซูซุ นะครับ แล้วด้านล่างของ อีซูซุ จะเขียนว่า D ก็คือจะเป็น สี่ ดับเบิลยู ดี ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับผมแล้วขยับมาดูด้านนี้ก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Mu-X นะครับอ่าสวยๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีกล้องมาให้แล้วเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้หล่อๆสวยๆเลยนะครับ เวลาถอยจอดกลางคืนเนี่ยโอ้โหสว่างมากเลยนะครับ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มันจะมีสามดวงด้านบนเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านล่าง มีหมดเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ไฟถอยมีครบหมดเลยนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มาดูส่วนของ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังก็จะมีอยู่สี่จุดด้วยกันนะครับ ก็จะมีหนึ่งจุด สองจุด สามจุด แล้วก็สี่จุดนะครับ ซึ่งจะมีด้านหน้าสี่จุด ด้านหลังสี่จุดอย่างเงี้ยครับ ก็คือสามารถใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะ การถอยหลังหรือว่าการ เลี้ยวอะไรต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของอ่า ด้านในสักรอบนะครับด้านนี้ นี่เลยสวยๆงามๆนะครับลำโพงก็แปดตัวนะครับภายในรถเนี่ยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงให้ดีมากขึ้นนะครับเนี่ยครับความกว้าง เห็นไหมครับสามารถใส่สัมภาระถ้าพับสองแถวเนี่ยลงอ่ะสามารถใส่แบบเบาะนอนที่นอนลมได้เลยนะครับสวยงามนะครับเนี่ยเด็ดๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน เลยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังด้านหลังตรงนี้ก็จะมีส่วนของที่ชาร์จแบตสองรูนะครับ ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี สองรูนะครับตัวนี้ แล้วอีกหนึ่งรูจะเป็นที่ชาร์จแบตเหมือนปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับตัวนี้สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยเนี่ยครับเห็นไหมครับปล่อยไฟสองร้อยยี่สิบเลยนะครับ แรงมากนะครับ ผมว่าน่าจะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็เสียบเครื่องหนีบผมได้เลยนะครับผมเบาะสวยๆเห็นไหมครับแล้วก็มาดูด้านบนนะครับก็จะมีแอร์ด้านหลังแถวหลังอีกสองนะครับตรงตรงตรงแถวที่สองเนี่ยก็มีอีกสองนะครับไม่รวมด้านหน้านะครับสามารถปรับความเย็นความพัดลมแอร์ได้เลยเห็นไหมครับปรับได้เลยนะครับ ว่าเราจะแรงลมเท่าไหร่นะครับแรงขนาดไหนนะครับรุ่นนี้ก็จะมีถุงลมนะครับรอบคันเลยมีสองคู่หน้าแล้วก็มีด้านข้างทั้งสองเลยเห็นไหมครับถุงลมตรงเสา ต่างๆเพื่อความปลอดภัยขึ้นมาครับอีกเยอะเลยนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพให้สมกับราคาที่ให้ลูกค้าได้ซื้อไปแล้วคุ้มสุดๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่า อ่ะโอเค อ่ะนะครับนี่ครับอย่างที่ผมแจ้งว่าคู่หน้าเนี่ยครับเนาะจะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับด้านฝั่งขวาด้านคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถปรับได้แปดทิศทางนะครับผมสามารถปรับ ขึ้นไปหน้าไปหลังปรับลงแล้วก็ปรับเอียงได้หมด อันนี้คือของด้านคนขับเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ แปดทิศทางนะครับแต่ถ้าเป็นของด้านฝั่งของคนนั่งข้างคนขับเราจะปรับได้สี่ทิศทางแต่เป็นไฟฟ้าทั้งคู่นั่นความพิเศษนะครับผมอ่ะนะครับถ้าฝั่งประตูเนี่ยก็เหมือนอ่า ระบบการใช้งานก็เหมือนพวกสี่ประตูทั่วไปมีการปรับอ่าส่วนของกระจกมองข้างนะครับปรับพับกระจก นะครับ แล้วก็ล็อกรถต่างๆแต่ความพิเศษคือเอกลักษณ์ก็จะเป็นส่วนของเบาะหนังจะเย็บไม่เหมือนกันกับพวกตัวรถกระบะนะครับแล้วก็จะมีพวกความสวยงามต่อออกมาจากตัวนี้จะเป็นสีทองนะครับแล้วริ้วจะเป็นสีดำนะครับแตกต่างจากกระบะคือตรงนี้กระบะจะเป็นตัวนี้จะชุบสีบอลเห็นไหมครับแต่ Mu-X รุ่นนี้จะชุบเป็นโครเมียมสวยงาม แบบทนเลยแหละหนาตึ๊บเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นรถกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่าปิดประตูเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่ม push start นะครับ กดปุ่ม start อ่าอย่าเบรกนะครับ หนึ่งครั้ง โอเค เนี่ยครับ หน้าจอก็เริ่มจะทำงานแล้วครับ สีสันก็ประมาณนี้เลย นี่เห็นไหมอีซูซุขึ้นมาหน้าจอแท้ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ ก็ เห็นไหมครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ระบบการมองต่างๆ ก็กว้างขวางนะครับ ในห้องโดยสารกว้างไม่ได้แคบ นะครับผม อ่าเห็นไหมนี่นะครับ ระบบของพวงมาลัยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ เกี่ยวกับอ่าพวกฟังก์ชันเกี่ยวกับหน้าจอด้านนู้นนะครับผมควบคู่กันเวลาที่เราขับรถทางไกล เราก็ไม่ต้องเอามือไปกดที่ด้านปุ่มด้านนู้นก็คือเราใช้มือนะครับ สัมผัสตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็เพื่อความสะดวกแล้วก็ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์นะครับ มีปุ่มคำสั่งด้วยเสียงด้วยนะครับ ที่สวยแล้วก็สุดยอดนะครับ พวงมาลัยผมว่าเหมาะมือนะครับ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับหนึบมือมากนะครับ แล้วก็เดินได้ตะเข็บขาวในแบบ เท่เลยนะครับ แล้วก็ตาอีซูซุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุบโครเมียมเหมือนทั่วไปนะครับ ด้านขวานะครับตุ่มนี้จะมีประโยชน์มากเลย ไม่ว่าจะเป็น cruise control อะไรต่างๆ สามารถล็อกคันเร่งนะครับ ล็อกความเร็วจากรถคันข้างหน้า หรือว่า ตั้งค่าต่างๆ เราจะใช้ด้านนี้นะครับ ตั้งค่าหน้าจอตรงนู้น เราก็จะใช้ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ล็อกความเร็วหรือว่าจับความเร็วคันข้างหน้า อัตโนมัติอะไรพวกนี้เราจะใช้ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวการใช้เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีในคลิปต่อๆไป แนะนำวิธีใช้อีกคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ความสวยงามครับ ก็จะมีด้านขวาเติมน้ำมันความเร็วนะครับ รอบอัตรารอบเครื่องต่างๆนะครับ ด้านขวาถัดตรงนี้ก็จะมีส่วนของริ้วเป็นสีทองเห็นไหมครับ อ่า รุ่นอื่นอาจจะเป็นสีดำสีแดงตามรุ่นนะครับ อันนี้ก็ปรับแอร์ได้นะครับ ขอบตรงนี้ก็จะมีการชุบโครเมียมตัดด้วยสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วเห็นไหมครับ ดึงออกมาสามารถวางได้นะครับ เพราะทุกวันนี้ <laughs> ประเทศไทยเนี่ยครับเนาะลูกค้าส่วนใหญ่คนไทยส่วนใหญ่ติดแก้วน้ำนะครับ ก็เพิ่มสะดวกสบายนะครับ ในรุ่นอื่นผมไม่แน่ใจ เพราะว่าผมเคยไปใช้แต่มันยังไม่มีตัวนี้ ผมว่ามีตัวเนี้ยสบายมากเลยนะครับ แล้วก็มาดูส่วนของอ่าตัวนี้นะครับผมให้ดูเนี่ยครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราจะเปิดแอร์ด้านหลัง เรากดอย่างเงี้ยแอร์ด้านหลังจะเปิดจะมีไฟขึ้นสีเขียวนะครับ เป็นรูปพัดลมเนี่ยครับ แต่ถ้าเรากดไฟออกมันจะปิดนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำหรับการเปิด ประตูท้ายนะครับ คือเรากดค้างไว้ หนึ่ง สอง ประมาณ สองถึงสาม วิ ก็จะเปิดแล้ว ด้านหลังเปิดแล้วตอนนี้นะครับ อ่า สมมุติว่าจะปิดก็กดค้าง นะครับ เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ก็จะบอก อ่า ปิดปั๊บ อ่า หายไปนะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายที่มากับ รถรุ่น Ultimate นะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สีขาวมุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูหน้าจอดีกว่านะครับ หน้าจอก็ปั๊บเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางเห็นไหมครับ นะครับ ไม่ว่าจะฟังเพลงสามารถเล่นสองหน้าจอได้ หรือว่าหนึ่งหน้าจอได้นะครับ ก็จะมีการปิดแสดงผลอันนี้ อ่า หรือว่าเราอาจจะเชื่อมต่อ ต่างๆได้หมดนะครับ อ่า แผนที่นะครับ เนี่ยครับ มีให้เลือกต่างๆหมดเลย นะครับ มีการสะท้อนหน้าจอต่างๆ ไม่ว่าระบบ Android Auto นะครับ ต่างๆ มีให้หมดพร้อมใช้งาน จบอยู่ในเครื่องนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานนี่แบบครบครันเลย คือเราต้องการแบบไหนมีให้หมดเลยนะครับ นะครับ เข้าไป เล่นได้เหมือนแท็บเล็ตเหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์รุ่นนี้สามารถแยกความเย็นซ้ายขวาได้ เรากดที่ Dual นะครับ เนี่ยครับ อ่า สมมุติว่าฝั่งที่ผมคนขับอยู่เนี่ยมันหนาว ผมก็เลยปรับสักยี่สิบสอง แต่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคนนั่งเนี่ยเขาบอกเขาร้อน ผมก็ปรับให้สิบแปด เนี่ยความพิเศษของมันนะครับ ในรุ่นเนี้ยนะครับ พิเศษมากนะครับ สามารถปรับความเย็นของแอร์ได้นะครับผม แล้วก็มีระบบไล่ฝ้าถึงด้านหน้าด้านหลังนะครับ กระจกเวลาเราขับไปมันมีฝ้าขึ้น เราก็สามารถกดไล่ฝ้าได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งบางคนมันอาจจะมองว่าไม่ไม่จำเป็น แต่สำหรับผมผมว่าจำเป็นนะ เพราะว่าบางทีเราขับไปรถที่อากาศมีอุณหภูมิข้างนอกที่แบบเย็น แล้วพอเรา มันข้างในมันอากาศมันไม่ได้กันอ่ะ มันทำให้เป็นฝ้า บางทีเราขับระยะทางไกลๆฝนตกเนี่ย มันทำให้มองไม่เห็นทางเลยนะครับเนาะ ผมว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยมันมันสำคัญมากนะครับ มันเป็นปัจจัยหนึ่งในการทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าความปลอดภัยต่างๆนะ นะครับ ระบบ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จแบตเข้ามาเพิ่มนะครับ ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ผมก็มีคุ้มค่าประโยชน์มากเลยนะครับ แต่ผมให้ดูตรงเกียร์ดีกว่านะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โฟกัสให้ดู เห็นไหมครับ ก็ P R N D สามารถตบ บวกได้เป็นชั้นชิปบวกเกียร์ได้นะครับ แล้วก็มันมีอะไรบ้าง อันนี้คือระบบป้องกันล้อลื่นไถลนะครับ ระบบขึ้นเขาลงเขานะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเปิดปิดดับ ออโต้ เวลาที่เราจอดติดไฟแดงบางที ถ้าอุณหภูมิเครื่องมันได้ มันก็จะดับเครื่องโดยการประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมัน แต่ถ้าเราปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์เครื่องก็จะติดอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือการการเปิดปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็มาดูส่วนของตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้อ่ะเริ่มจากนี่ก่อนเลย P ก็คืออันเนี้ย ก็คือสมมุติว่าถ้าเรายกขึ้นอย่างเงี้ยคือเบรกมือ มันจะเป็นส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ คือตอนเนี้ยเบรกมือไฟฟ้ายังทำงานอยู่ แต่ถ้าเราเหยียบเบรกปุ๊บ อ่า แล้วเราก็กดลง ตัวเนี้ยคือมันไม่ได้ทำงานแล้ว พร้อมที่จะเดินหน้าออกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกเรากดยังไง มันก็ไม่ลงนะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยที่ดีแล้วก็แม่นยำนะครับผม อ่ะ และต่อมานะครับ เป็น auto brake hold นะครับ ก็คือตัวเนี้ยสมมุติว่าถ้าเรากดมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็คือเราต้องเหยียบเบรกแล้วปลดเบรกมือก่อนนะครับ แล้วกด เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมา อ่า ก็คือระบบมันจะถามว่ามันจะทำงานยังไง ก็เวลาที่เราขับไปแล้วนะครับ ไปติดจอดติดไฟแดงเนี่ยครับ เรากดตัวนี้ให้ไฟมันขึ้น auto brake hold เนี่ยครับ รถจะล็อกเบรกมือให้อัตโนมัติ แล้วพอเราเหยียบคันเร่งหรือปล่อยคันปล่อยเบรกนะครับ ไปเหยียบคันเร่งออกไป เราจะไม่ต้องมากดนี้ทุกรอบนะครับ ก็คือมันจะเวลาเราจอดปั๊บมันจะเบรกให้เราเลยนะครับพอเหยียบคันเร่งออกมันก็จะออกให้เราเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กดตัวนี้ทิ้งไว้ให้มันขึ้นสีเขียว เราใช้แต่เบรกมือตัวนี้ ถ้าเราไปจอดไฟแดงเราไม่ได้กดล็อกขึ้นมาเนี่ยครับรถมันก็จะไหลนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสอนวิธีใช้อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ตัวไอขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ เป็นระบบการใช้งานแบบระบบไฟฟ้านะครับผม อ่า ตอนนี้มันก็อยู่ที่ผมปรับไว้ก็จะเป็นส่วนของการขับเคลื่อนสองล้อ ก็คือ สอง เอช นั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะมี สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล สี่ แอล เนี่ยคือการขับเคลื่อนสี่ล้อช้ามากเลยนะครับ ซึ่งมีถนนที่แบบขรุขระติดหล่มโคลนหลุมต่างๆนะครับนะครับ ตัวนี้จะใช้ สี่ แอล นะครับ แต่ถ้า สี่ เอช ก็ใช้ถนนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่าวิธีการใช้ของมันความเร็วต่างๆ มันอยู่อ่าระหว่าง สอง เอช สี่ เอช กับ สี่ แอล เนี่ยครับ ความเร็วที่เหมาะสมในการใช้เกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ก็อันนี้ก็ระบบอ่ารัดเรนนะครับ ก็คือการอ่าเวลาติดลมติดอะไรนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่พวงมาลัยที่ผมลืมแจ้งไปนะครับ มันก็จะมีตัว shift ตรงนี้สามารถเพิ่ม speed นะครับ ความเร็วได้ในการใส่เกียร์นะครับ บางทีเราขับไปปุ๊บอยากจะเป็น manual แล้วก็ใส่ปุ๊บบวกเข้าไปกดบวกเข้าไปอย่างเงี้ยครับเนาะเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีที่กดด้านหลัง ตรงนี้กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เพิ่มความเร็วได้นะครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดนะครับ ก็คือส่วนของกล้องมองหลังตัวเนี้ยนะครับ ก็จะมีระบบตัดแสงสวยๆนะครับนี่ครับออโต้เลยนะครับ ก็ด้านหน้าตรงเนี้ยที่เห็นตรงนี้ก็ที่เป็นอ่าส่วนของเรดาร์นะครับ การจับสองตัวนะครับ ด้านหน้าไม่ว่าจะมี รถตัดหน้าหรือว่าระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อก่อนชนนะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับของไอตัวเนี่ยครับเห็นไหมเวลาสมมติว่าถ้าเราจะออกแซงออกแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวก็จะมีการเตือนที่กระจกนะครับหรือว่าไอตัวนี้ก็จะจับเวลาที่เราอาจจะหลับในนะครับวิ่งไปแล้ว รถออกนอกเลนมันก็จะเตือนเราขึ้นมานะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีส่วนของไฟเตือนอัตโนมัติสีแดงขึ้นมา นะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับก็คือตัวรับแสงนะครับที่ผมบอกว่าถ้ามันกลางคืนมันจะติดคล้ายๆกับไฟส่องแผนที่นะครับจะสว่างบางๆอยู่แถวเนี้ยนะครับจะติดตรงนี้แล้วก็จะติดส่วนของด้านข้างตรงนี้เลยนะครับถ้ากลางคืนเนี่ยสวยงามมากประตูสี่บานนี่ติดหมดเลยแล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปสรุปกันคร่าวๆนะครับว่าไอการที่เราใช้เนี่ยคุ้มไหมนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับ นะครับคลิปนี้นะครับก็ยาวๆกันไปเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยผมยังอธิบายไม่หมดเลยนะครับก็ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากได้ตัวนี้ก็เข้ามาปรึกษาผมได้นะครับที่ศูนย์คิงยนต์สาขาพิมายนะครับหรือว่าจะโทรหาเซลตุ้ยก็ได้ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่นะครับห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์นะครับ ก็เซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็วันนี้ผมก็พาดูคร่าวๆประมาณนี้ถ้าลูกค้าคนไหนสงสัยหรือว่า ไม่เข้าใจสเปคตรงไหนว่ารุ่นนี้มันได้อะไรบ้างหรือว่ามันแตกต่างกันนะมีอะไรแตกต่างกันบ้างเนี่ยก็ บอกผมนะครับเดี๋ยวผมจะได้เปิดดูให้นะครับว่าถ่ายคลิปให้ดูว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ที่ผมพาดูวันนี้ก็ผมว่าโอเคแล้วครับเนาะในส่วนหนึ่งผมว่ามัน ลดราคาหนึ่งล้าน หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันผมว่าโอเคสวยงามมากคุ้มค่าในราคาที่เราใช้งานเลยแหละนะครับก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามเซลตุ้ยด้วยนะครับแล้วก็ กด แชร์ให้เซลตุ้ยเยอะๆหน่อยนะครับช่วงนี้ครับกำลังต้องการยอด sub นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เซลตุ้ยฝาก เพจเซลตุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ด้วยนะครับอ่ะขอบคุณครับ